ตอนแรกน่าก็จะบอกกับ interior ค่ะว่าน่าอยากได้โทนสีบ้านเป็นแบบไหน ก็จะเป็นสีไม้แล้วก็สีขาวเป็นสี main หลักค่ะ แล้วก็ที่ออกมาก็จะเป็นคอนเซปต์ Minimal Cozy ค่ะ ซึ่งในแต่ละห้องเนี่ยก็จะมี detail หรือว่าแบบว่าจุดขายจุดเด่นไม่เหมือนกันค่ะ ในแต่ละห้อง ก็จะเหมือนพยายามหากิมมิคหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้ห้องนั้นเนี่ยแตกต่างจากห้องอื่น แต่ในท้ายที่สุดก็จะให้คงคอนเซปต์เดิมค่ะ ก็เริ่มจากห้องแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นตู้นี้นะคะที่น่าใส่ detail คือเป็นลายบัวเวลาถ่ายรูปเนี่ยก็จะเหมือนมีมิติขึ้นมานิดนึงค่ะ อย่างตรงเคาน์เตอร์ตรงครัวเนี่ยก็จะเป็นใช้หิน terrazzo ที่ ใช้ที่แบบสีสันขึ้นมาเลย ให้มันตัดกับสีไม้กับสีขาวไปเลยค่ะ อย่างห้องนอนข้างบนเนี่ยค่ะน่าก็จะปล่อยว่างเพื่อที่น่าจะเหมือนแบบอยากแต่งห้องเองเพราะว่าเป็นคนขี้เบื่อมากเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเหมือนถ้าเราอยากได้อะไรอยากใส่อะไรเข้าไป ก็จะให้มันเป็นอีก mood หนึ่งได้อีกมุมหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ตามจริงน่าเป็นคนไม่มีความรู้เรื่องผ้าม่านเลยค่ะ ไม่รู้เลยว่าสีจะต้องเข้ากับบ้านยังไง จะต้องตัด กับโทนสีบ้านหรือว่าจะต้องไปในโทนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างทีมPASAYAตอนที่น่าถามทีม ทีมก็ให้คำแนะนำดีมากว่าเป็นสีนี้ดีกว่าจะทำให้บ้านสวยขึ้น แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ รู้สึกว่าพอมีผ้าม่านอ่ะ มันทำให้บ้านดูเป็นบ้านที่ complete จริงๆ โดยที่เราเหมือนแบบรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาโดยแค่สีผ้าม่านและตัวผ้าม่านมันทำให้บ้านดูแบบ เป็นบ้านจริงๆอ่ะ เรารู้สึกประทับใจมากค่ะ หน้าเป็นคนเป็นภูมิแพ้ง่ายเรื่องพวกแพ้ฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผ้าม่านของPASAYAเนี่ยได้ทำเคลือบ sanitize ด้วยทำให้หน้ามั่นใจได้เลยว่าน่าจะไม่แบบเป็นภูมิแพ้จากการที่ผ้าม่านเก็บฝุ่นค่ะ ก็มั่นใจตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ตั้งแต่วันที่มาติดตั้งเนี่ยก็ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างดีมากมารีดทุกจุดที่มีผ้าม่านของPASAYAเลย แล้วเรารู้สึกว่าอันนี้คือ detail เล็กๆน้อยๆที่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้รับจากที่อื่นไหม แต่ว่าเราได้รับจากPASAYAค่ะ แล้วก็การที่ผ้าม่านเรียบหรือว่ามันดูเป็นแบบผ้าม่านที่ complete มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า มันสวยจังเลย มันแบบทุกอย่างมันดูแบบดู perfect ไปหมดเลยค่ะ ก็ประทับใจทีมงานPASAYAมากๆเลยค่ะ